ลตา มังเคศกร นักร้องชาวอินเดียในตำนานที่มีแคตตาล็อกเพลงที่แปลกใหม่และมีน้ำเสียงที่ผู้คนนับพันล้านคนในเอเชียได้รู้จัก ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ ด้วยวัย เก้าสิบสอง ปี ในวันอาทิตย์ที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนานกว่า ยี่สิบแปด วัน หลังติดโควิด ศิลปินท่านนี้นะครับร้องเพลงและเป็นผู้อำนวยการเพลงที่เป็นที่เคารพรักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของอินเดียเลยทีเดียว เธอได้บันทึกเพลงภาพยนตร์และได้ร้องเพลงกว่า สามสิบหก ภาษาอินเดีย และที่นำเสนอข่าวนี้เพราะไม่เพียงท่านเป็นที่ชื่นชอบและเคารพรักของชาวอินเดียมิตรประเทศของไทยนะครับ แต่เชื่อว่าเสียงเพลงของท่านนี้อาจจะผ่านหูท่านผู้ชมมาโดยไม่รู้ตัวมาหลายครั้งแล้วก็ได้ เนื่องจาก Guinness Book ได้ระบุว่าลตา มังเคศกรได้ร้องเพลงภาพยนตร์ไม่น้อยกว่า ห้าพัน เพลง ภาพยนตร์นะครับไม่น้อยกว่า ห้าพัน เพลง และเพลงอื่นๆอีกรวมแล้ว สามหมื่น กว่าเพลงครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าท่านลตานั้นจะได้รับรางวัลมามากมายแค่ไหน และจะได้การเชิดชูเกียรติในฐานะบุคคลที่มีผลงานยอดเยี่ยมในประเทศทั่วโลกอย่างไร ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ท่านเป็นบุคคลที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง